วันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนหน้า UI ของตัวหน้าจอ Android ที่ลักษณะแบบนี้นะครับผม จะเป็นจอของ Alpha แล้วก็ DZ นะครับ แล้วก็พวกจอที่มีเมนูตั้งค่าแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม หน้าตาของเมนูตั้งค่านะครับ สำหรับหน้า UI นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับผม ข้างในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน หน้า UI นะครับผม หน้านี้นะครับผม ให้มันเป็นแบบอื่นนะครับ แล้วก็ ข้างในนี้นะครับผม ที่เป็นแอปเนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เป็นแบบอื่นนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ก็คือมันจะไม่มีตัวที่เขียนว่าธีมตรงนี้นะครับผม จะไม่มีคำว่าธีมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะกดเข้าไปเปลี่ยนหน้า UI ได้นะครับ การเข้าเปลี่ยนนะครับ มันจะเข้าได้ หลายทางอยู่นะครับผมก็เข้าทางตัวนี้นะครับผมการตั้งค่ารถยนต์นะครับผมการตั้งค่ารถนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าแอปนะครับผมมันจะมีตัวการตั้งค่ารถนะครับ จะมีลักษณะการตั้งค่าที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมกล่องเครื่องมืออันนี้ไม่ใช่นะครับ การตั้งค่าอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของตัวจอนะครับผมแล้วก็จะเป็นการตั้งค่ารถนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เข้าไปที่ตั้งค่าโรงงานนะครับผม ตั้งค่าจากโรงงานนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ตัวนี้นะครับผมตั้งค่าจากโรงงานอีกทีนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับผมทางด้านขวามือนะครับผมเขียนว่าการตั้งค่าจากโรงงานนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะให้ใส่ password นะครับ password ตรงนี้ก็จะเป็น 1617 นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับผม ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับผมเป็น factory setting นะครับ ให้เราเลื่อนไปหาคำว่า อันนี้นะครับผม style setting นะครับ กดเข้าไปนะครับผม มันจะถามหา password นะครับผม ก็ กด 1 1 1 3 3 3 1 3 ตัว 3 3 ตัวนะครับ แล้วก็กดตกลงไปครับ ทีนี้มันจะให้เราเลือกหน้า UI นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่หน้า UI ตัวนี้นะครับผม เราสามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้ ตัวนี้ มีให้เลือกอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูเป็นหน้าไหนดี เอาเป็นหน้านี้แล้วกันนะครับผม แล้วกดเลือกไปนะครับ แล้วก็มากดที่นี่นะครับ Style Setting นะครับ มันก็จะออกมาหน้านี้นะครับ พอออกมาหน้านี้แล้วนะครับผมยังไม่เสร็จนะครับผม ถ้าเกิดเรากด back ออกไปเลยนะครับ การตั้งค่านี้มันจะยังไม่สำเร็จนะครับผม เราต้องมากดตัวนี้นะครับผม save กด save ไปครับผม เครื่องก็จะประมวลผลนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะ restart เครื่องนะครับ แล้วก็จะเปิดหน้าจอมานะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เครื่องก็จะ reboot ใหม่นะครับ นี่นะครับผม ก็จากเมื่อกี้นะครับผมหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับผมเมนูข้างใน ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนี่ก็เหมือนเดิมนะครับผม มันก็เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมพอเราเปลี่ยนหน้า UI ไปแล้วนะครับ เราต้องการจะมีลูกเล่นอีกหน่อยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น wallpaper ด้านหลังนะครับ พื้นหลังนะครับผม เป็นภาพ background พื้นหลังนะครับ ตรงนี้มันก็อันนี้จะเป็นรูปธรรมดาอยู่นะครับผม ให้เราเข้าไปที่นี่นะครับผม wallpaper นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ ไม่เยอะนะครับผม แต่ก็ประมาณนึงนะครับผม เป็นลูกเล่น นิดๆหน่อยๆนะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมเลือกไปเป็นตัว เอาเป็นตัวนี้นะครับผม ผมก็กดตัวนี้นะครับ Set Wallpaper ไปนะครับ นี่นะครับผม ที่พื้นหลังนะครับ มันจะมี ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ เอาไว้เป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ สวยดีนะครับผม มันก็ มีลูกเล่นขึ้นมานิดหน่อย หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวลองดู เอาเป็นแบบไหนดี สีเขียว เดี๋ยวลองดูพื้นขาวนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ มันก็แปลกตาดีนะครับผม แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับดำๆ ก็ดีนะครับผม ดำๆก็สวยดีนะครับ แต่ถ้าเกิดขาวๆนี่น่าจะกลางคืนแยงตาหน่อยนะครับ นี่ก็จะมีแค่ อันนี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ ลองดูนะครับผม ลองเลือกเล่นกันดูนะครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนเขียนคำว่าขอบคุณไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ส่วนใครที่จะสนับสนุนทาง IT_DIY ให้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับผม สามารถที่จะให้ Super Thanks เข้ามาได้นะครับผมจะเป็นการขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ IT_DIY แนะนำเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมหามาได้เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้ดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ